ด้วยอัคคีภัยเป็นภัยที่เกิดขึ้นได้บ่อยและมีแนวโน้มความถี่และความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปี โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ประกอบกับการขยายตัวของตัวเมืองทำให้ชุมชนหนาแน่น ซึ่งการเกิดอัคคีภัยก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ระบบเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศเป็นอย่างมาก ดังนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้แจ้งให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกแห่ง บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งและจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนและบูรณาการดำเนินงานเพื่อพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมทั้งเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามลงนามแจ้งเวียนหน่วยงานต่างๆ ใช้เป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว สอง โครงการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อัคคีภัยตลาดน้ำอัมพวา ดังนี้ สองจุดหนึ่ง การประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการฝึก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองจุดสอง การฝึกบนโต๊ะ Table Top Exercise เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายกรกฎ วงศ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีเปิด หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง กลุ่มเป้าหมาย สาม ผลที่คาดว่าจะได้รับ สี่ สถานการณ์สมมุติ รายการที่หนึ่ง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรบริเวณใต้ฝ้าเพดานห้องพักชั้น สาม ของอาคาร สาม ชั้น เชิงสะพานข้ามคลองอัมพวา ฝั่งที่ทำการเทศบาลตำบลอัมพวา โดยห้องที่เกิดเหตุมีผู้ที่พักอาศัยนักท่องเที่ยวเข้าพักอยู่คนเดียว ได้สังเกตเห็นควันไฟสีขาวออกมาจากใต้ฝ้าเพดานหลังคาอาคารห้องพัก พร้อมทั้งได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อตจึงได้ตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ไฟไหม้ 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 และรีบลงบันไดมาแจ้งเจ้าของอาคารที่หน้าเคาน์เตอร์ชั้นหนึ่ง เมื่อเจ้าของอาคารได้รับแจ้งเหตุจึงรีบขึ้นไปตรวจสอบ ปรากฏว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ฝ้าเพดานห้องพักชั้นสามแล้วไม่สามารถนำถังดับเพลิงเคมีแห้งแบบมือถือเข้าไปควบคุมเพลิงต้นได้ จึงรีบแจ้งผู้พักอาศัยทั้งหมดให้รีบอพยพออกจากตัวอาคารโดยเร็ว พร้อมโทรแจ้งดับเพลิงเทศบาลตำบลอัมพวา สถานการณ์ที่สอง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีของวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลอัมพวาได้รับแจ้งจากเจ้าของอาคารว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารไม้สามชั้นของตน บริเวณห้องพักชั้นสามที่ตั้งอยู่เชิงสะพานข้ามคลองอัมพวา ฝั่งที่ทำการเทศบาลตำบลอัมพวา ซึ่งมีผู้พักอาศัยรวมจำนวน สิบ คน เมื่อนายกเทศมนตรีตำบลอัมพวาและทีมดับเพลิงเทศบาลตำบลอัมพวาเดินทางเข้าพื้นที่เกิดเหตุ พบว่าไม่สามารถนำรถดับเพลิงเข้าพื้นที่เกิดเหตุได้ เนื่องจากมีร้านค้าจำนวนมากตั้งอยู่บนถนนทั้งสองข้างทาง รวมทั้งประชาชนท่องเที่ยวจำนวนมากเฝ้าดูสถานการณ์ ทำให้เพลิงลุกลามไปยังชั้นอื่นๆ เสียหายทั้งหลังและลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง ที่อยู่ติดกันไปเรื่อยๆจนถึงปากคลองอัมพวารวม สิบห้า หลัง มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย สามสิบ คน บาดเจ็บปานกลาง สิบ คน และบาดเจ็บสาหัส ห้า คน รถจักรยานยนต์เสียหาย สอง คัน และรถยนต์ หนึ่ง คัน โดยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่น ณ สำนักงานเทศบาลตำบลอัมพวา เมื่อสถานการณ์เพลิงไหม้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง ผู้อำนวยการท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินสถานการณ์แล้วเกินขีดความสามารถ รายงานให้อำเภออัมพวาเพื่อส่งมอบอำนาจ สั่งการต่อไป สถานการณ์ที่สาม เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำเภออัมพวา ผู้อำนวยการอำเภอ ได้รับแจ้งจากนายกเทศมนตรีตำบลอัมพวา ผู้อำนวยการท้องถิ่น ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารไม้สามชั้น และลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงจำนวน สิบห้า หลัง ฝั่งที่ทำการเทศบาลตำบลอัมพวา จึงเกินขีดความสามารถของเทศบาลตำบลอัมพวา นายอำเภออัมพวา ผู้อำนวยการอำเภอ เดินทางถึงพื้นที่เกิดเหตุ โดยจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภออัมพวา ณ เทศบาลตำบลอัมพวา ในขณะเดียวกันมีลมกระโชกแรงพัดพาสะเก็ดไฟไปติดเรือโดยสารท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งลำ ในคลองอัมพวา และติดผ้าใบอาคารบ้านเรือนฝั่งตรงข้ามวัด ฝั่งอัมพวันเจติการาม และเกิดลุกลามไปยังตัวอาคารร้านค้า นายอำเภออัมพวาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินสถานการณ์แล้ว เกินขีดความสามารถของอำเภอจึงรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้อำนวยการจังหวัดเพื่อยกระดับการจัดการสาธารณภัยจากระดับหนึ่งขนาดเล็กเป็นระดับสองขนาดกลางต่อไป เนื่องจากเพลิงไหม้ลุกลามอาคารร้านค้าทั้งสองฝั่งคลองอัมพวาเสียหายประมาณ สามสิบ หลังคาเรือน ต้องระดมกำลังคนและทรัพยากรจังหวัดต่อไป สถานการณ์ที่สี่ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อได้รับแจ้งเหตุจากนายอำเภออัมพวาสั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรสงครามขึ้น ณ สำนักงานเทศบาลตำบลอัมพวา พร้อมมอบหมายภารกิจให้แต่ละหน่วยงานตามโครงสร้างศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรสงคราม และประเมินสถานการณ์แบ่งมอบพื้นที่ออกเป็น สาม โซน โดยมีปลัดจังหวัดสมุทรสงครามเป็นผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการ ประกอบด้วยพื้นที่โซน เอ ฝั่งที่ทำการตำบลอัมพวา โซน บี ในคลองอัมพวา และโซน ซี ฝั่งวัดอัมพวันเจติยาราม พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุ รวมทั้งระดมกำลังคนและทรัพยากรเข้าพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อตอบโต้สถานการณ์จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามารถควบคุมเพลิงสงบลงได้
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปกป้องผองภัยเพื่อปวงประชา สถาปนาขึ้นมาเพื่อฟันฝ่า ทุกของประชาขจัดสิ้นแผ่นดินไทย